นุเกียรติซึ่งเป็น
ผู้จัดการ
ผู้จัดการครับผมท่านในการสนับสนุนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกได้พูดถึงคือวันนี้เองเราได้นะครับ
อืม ครับ
สร้าง
อืม
พื้นที่ในโอกาส
ครับ
ให้เด็กเยาวชนทั้งประเทศได้มีโอกาสแสดงความสามารถนะครับ
อืม อืม
ซึ่งปกติก็มีแล้วแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่าจะมาถึงเวที
ครับ ครับผม
ราชดำเนินกว่าจะมาถึงเวทีลุมพินี
อืม ครับ
วันนี้เวทีนี้ได้เปิดเส้นทางลัด
อืม
ให้กับน้องๆ
ครับ
ที่มีความสามารถจะสามารถใช้เส้นทางนี้ในการที่จะพัฒนาเองจาก
ครับ
ยอดมวยภูธร
อืม
สู่ยอดมวยชั้นนำของประเทศโดยใช้เวลาไม่นานอย่างมีตัวอย่างหลายท่านนะครับวันนี้
ครับผม อืม ครับผมครับ
น้องๆที่มาอยู่เนี้ย
ครับ
ใช้เวลาปี2ปีก็กลายเป็นดาวรุ่งกลายเป็น rising star นะครับ
อืม ครับ
เราก็อยากจะสร้างโอกาสนี้ให้แก่รุ่นใหม่ๆได้มีแรงบันดาลใจว่าจะสามารถใช้วิชา
ครับ
ศิลปะการต่อสู้มวยไทยนี้เป็นการสร้างอนาคต
อืม ครับ ครับ
สร้างครอบครัวของน้องๆเขา
ครับ
เราจะมาช่วยสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับผม ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยมีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงไหมครับ
ผมคิดว่าในตรงนี้เราก็พยายามเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเราก็คิดว่าอะไรที่เป็นจุดอ่อน
ครับผม อืม ครับ
อะไรที่เราต้องพัฒนา
ครับ
เรายินดีรับฟังความเห็นนะครับทุกอย่างนะครับแนะนำทุกอย่างแล้วสมาคมเองก็จะนำมาพิจารณาในการแก้ไขปรับปรุง
อืม ครับผม ครับผม
ในปีต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งกองทุนเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ